สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ้งหรือวิธีการเอาถังสแตนเลสนะครับ หลายท่านเลยบอกว่าถังสแตนเลสเนี่ย มันบ่ดีมันรั่วจังซั่นจังซี่นะ มันจะชอบซึมชอบแตกตามตามดก็มีหลายๆท่านบางคนก็บอกว่าไม่ดีบางท่านก็บอกว่าดี ก็ลักษณะในการใช้ในแต่ละของ แต่ละท่านหรือแต่ละครัวเรือนเนาะเพราะว่าเอาคำบอกคำพูดแบบนี้ดีกว่า ถังสแตนเลสเนี่ย มันก็มีเป็นบางยี่ห้อนะครับผมที่ดีและทนและหนานะครับมันก็มีส่วนก็มีเป็นบางที่หรือบางบริษัทก็อาจจะเป็นตามดขึ้นกับตรงรูน็อตเพราะว่าเขาไม่มีบูทน็อตรองนะครับ แต่ก็หาก ตรงจุดนั้นนะถ้าเกิดมันมีซึมตามดซึมอะไรเงี้ยเราก็ต้องเอาไปเชื่อมหรือเอาไปอาร์กอนดังที่ปรีชาจะพาชี้แนะหรือพาทำดูกับร้านของปรีชาปั๊มน้ำนะครับ ลองดูนะครับผมแต่การที่ตรวจเช็คของเราเนี่ยรู้ได้ไงว่าถังรั่วถังผุถังซึมเนี่ยรู้ได้อย่างไรอันนี้ประมาณนี้ หนึ่งเอาน้ำแฟบมา น้ำแฟบหรือน้ำสบู่หรือจะเป็นซันไลต์ก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้ที่สำหรับที่ทำให้มันเป็นฟองเพื่อที่จะดูรอยรั่วหรือซึมอากาศออกตามรูน็อตดังนั้นเราทำออกมาเป็นฟองใช้ฟองน้ำโปะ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  ตรงขาน็อตมั่งตรงที่ว่าอากาศมันซึมออกได้นะครับผมเอาโปะไปเลยถ้าหากมันมีถังรั่วถังผุถังซึมเนี่ยมันจะมีฟองอากาศออกมาตรงนั้นแหละที่เราจะต้องจัดการ mark ไว้แล้วก็ถอดตัวมอเตอร์ออกแล้วก็ไปให้ช่างเชื่อมหรือไปอาร์กอนนะครับดังนั้นเดี๋ยวพี่ชายจะพาไปดูตามขั้นตอนเล็กๆน้อยๆครับกระผมกับช่างของกระผมนะครับ ครับตอนนี้ลักษณะที่ เราก็จะประกอบตัวมอเตอร์ลงแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นถังสแตนเลสนะครับ เป็นถังสแตนเลสที่ อาร์กอนมา เห็นไหมครับ แต่ทุกครั้งที่เราทำงานเสร็จแล้ว ตอนที่เราประกอบเราต้องมีแผ่นรองแบบนี้นะครับ เพราะว่าปรีชาปั๊มน้ำจะรองให้ทุกตัวกับลูกค้า ที่มาทำที่ร้านปรีชาปั๊มน้ำ นะครับอ่ะอันนี้เราก็ประกอบเลยครับ ปึ๊บอันนี้คือขั้นตอน ที่จะลำดับที่เกือบๆขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าเราเสร็จจากตัวนี้เราจะต้องไปเทสน้ำ ดูสิว่าที่มันมีฟองอากาศตรงขามอเตอร์ ที่มีฟองอากาศออกมานะครับ ว่าจะหายไหมนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบตามนี้นะครับ เอายกมอเตอร์ลง การถอดเราก็ถอดลักษณะเดียวกันนะครับ อันนี้คือเล็กๆน้อยๆ พอเป็นแนวทางชี้แนะให้กับท่านผู้ที่อยากจะรู้ว่าถังสแตนเลส เชื่อมได้ไหมอาร์กอนได้ไหมนะครับ ก็ดังที่ปรีชาบอกนะครับ ถ้าเกิดเรามีกำลังเงินหน่อย เราก็ซื้อถังใบใหม่ แต่ถ้าเกิดเรากำลังเงินน้อย ค่าใช้จ่ายในครอบครัวสูง รายเดือนสูง เราก็เอาไปอาร์กอนก่อนหรือไปเชื่อมนั่นแหละครับ ถามว่าร้านอยู่แถวไหน ร้านเชื่อมร้านทำอาร์กอนพวกนี้ส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นสแตนเลสนะเราสามารถเข้าได้เลยทุกที่นะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็น เชื่อมท่อไอเสียของรถยนต์เราเนี่ยครับรถกระบะรถเก๋งรถยนต์รถอย่างเงี้ย จะมีเป็นเชื่อมสแตนเลสเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถยกไปให้เขาดูให้ว่า มันมีรั่วตรงจุดนี้ลองเชื่อมให้ดูหน่อยครับอะไรประมาณนี้ลองเชื่อมลองซ่อมให้ผมได้ไหมครับ ลองถามดูนะครับ แต่ที่ปรีชาเอาไปทำนี้ก็คือเป็นร้านที่เขาทำเกี่ยวกับร้านเชื่อมโดยตรงนะครับ เขาจะเชื่อมได้ทั้งเหล็กหล่อทั้งสแตนเลสทั้งเหล็กธรรมดานะครับ เขาเชื่อมได้ ทั้งทองหนุ่มทองเหลืองอะไรเนี่ยนะครับ เป็นร้านโดยตรงเลย แต่สำหรับผู้ห่างไกลอยู่ต่างจังหวัดลองเข้าไปที่ร้านที่ทำท่อไอเสีย ของรถยนต์เรานั่นแหละครับ เพราะว่าเขาเป็นสแตนเลสเราก็ลองเอาไปให้เขา เชื่อมดูนะครับ ก็คือวันนี้รั่วตรงขามอเตอร์นะครับรั่วตรงขามอเตอร์ เราก็ ทำการตรวจเช็คแล้วก็มีฟองอากาศ ตรงนี้นะครับ ขามอเตอร์ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ ขามอเตอร์ออก สองข้างเลย แล้วหลายท่านก็ถามว่าทำไมปรีชารู้ว่ามันรั่วมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตีน้ำฟองสบู่หรือน้ำแฟบตีให้เป็นฟอง แล้วเราก็ เอาใช้กับ ฟองน้ำ ชุบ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 หน่อยให้เป็นฟองนะครับ ชุบชุบชุบหน่อยให้เป็นฟอง แล้วก็เอามาโปะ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 ตรงแถวขามอเตอร์ ตรงหัวน็อตตรงขามอเตอร์ ตอนที่มีแรงอัดอยู่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปโปะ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 ในเรื่องน้ำเรื่องอะไรเข้ากับตัวมอเตอร์เนี่ยให้เราถอดปลั๊กก่อน หรือเอาเบรกเกอร์ลงก่อน แต่ไม่ต้องไปเปิดแรงอัดออกจากถังนะครับ ให้ปิดแรงอัดไว้ก่อน ก็คือต้องปิดน้ำไว้ก่อนแล้วก็เอาโปะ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  มาดูที่ว่าจะมีฟองอากาศออกมาไหมถ้าเกิดมีฟองอากาศออกมา แล้วก็ทำการถอดมอเตอร์ออกมาแล้วก็จำขาตรงนั้นให้ได้ หรือไม่งั้นเราก็ใช้ปากกาเมจิก mark ไว้นะครับ เราถึงจะจำได้ว่ามันออกตรงขานี้ขานี้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวอัดอากาศเราก็เข้าฝั่งนี้ตามเดิมนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็นตัว pressure อยู่ฝั่งนี้นะครับ ครับนี่ก็คือวิธีการที่เราถอดถังไปเชื่อมนะครับ อันนี้ก็คือแบบง่ายๆนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับผม หลักเกณฑ์หลักการก็ทำดังที่ปรีชาชี้แนะนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เสียบสายไฟนะครับ ดำเราก็ไปเข้ากับดำแดงเราก็เข้ากับแดง อันนี้คือตัวสาย pressure นะครับ สายไฟของตัว pressure นะครับ เห็นไหมครับจะมีสายไฟอยู่ จะมีสายแดงแดงจะเป็น3นะครับ3ครับเลยครับ นั่นแหละ อันนี้คือสายไฟของตัว pressure นะครับต่อเข้าใน จุดเดียวกัน คือ3สายนะครับ ส่วนสีเทาเข้ากับ สีเทา นะครับ ครับ เทาเข้ากับเทานะครับแดงเข้ากับแดงนะครับ ครับตอนนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเราประกอบลงเรียบร้อย อันนี้คือเราเอาถังมาเชื่อมคือพูดง่ายๆว่าถอดถังไปเชื่อมนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองเปิดน้ำดูปึ๊บ นี่ทำงานแล้วครับ ตอนนี้ test น้ำ test ปั๊มอยู่นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับลองทำดูนะครับ เอาถังไปเชื่อมกันดูนะครับ เพราะว่ากำลังเงินเราน้อยนะครับนี่เป็นยังไงครับก็ง่ายๆครับผมก็คือถอด ตัวมอเตอร์ออกก็หมุนน็อตเบอร์10ออกหมุนออก แล้วก็ถอดตัวอะไหล่ออกถอดตัวอะไหล่ออกยกมอเตอร์ออกมาวางไว้ข้างล่างแต่ก่อนที่เราจะถอด ถ่ายรูปไว้สักหน่อยนึงเราจะได้จำได้ว่าเราถอดออกจากตรงจุดไหนตรงจุดไหนนะครับแต่ไม่มีใครบอกหรอกอันนี้ปรีชาในเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพราะว่าปรีชาก็มองว่าเวลาถอดหลายท่านโทรมาถามไง ช่างปรีชาตัว pressure อยู่ฝั่งไหนผมก็ต้องบอกว่าเฮ้ยตัว pressure รุ่นถังกลม อยู่หันหน้าก็กลับตัวปั๊มจะอยู่ ขวามือนะครับส่วนตัว air charger จะอยู่ซ้ายมือหันหน้าก็หาปั๊ม ผมก็ต้องนั่งตอบคำถามอยู่ทุกวันดังนั้นไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วก็คือให้ท่านถ่ายรูปไปเลยแจ๊กแจ๊กนะครับอันนี้คือไอคิวเล็กน้อยจากปรีชาว่าไม่รู้จะตอบยังไงแล้วนะว่าโอ้ก็เลยแบบ เล็กๆตรงนี้นะท่านก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะปรีชาโอ้ตอบไม่ไหวครับสารพัด กับผู้ที่ทำได้เขาก็โอเคแต่ทำที่ท่านทำไม่ได้นะโทรมาถามเนี่ยก็พอแล้ว ปวดหัวแต่ถามว่าปรีชาเต็มใจไหมเต็มใจครับเพราะว่าตรงจุดนี้ผมทำช่วยเหลือทุกคนไม่คิดหวังสิ่งใดตอบแทนแล้วก็เป็นสายบุญสายทานให้ แก่กันซึ่งกันและกันครับผมคุณจะได้ประหยัดในเรื่องเงินในกระเป๋านะครับประหยัดในเรื่องเงินในครอบครัวของเราเพราะว่าเราสามารถแก้ไขได้ในเบื้องต้นเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียเงินเสียแล้วเสียอีกเสียแล้วเสียอีกอยู่งั้นเราแก้ไขได้เราทำได้ก็แก้ไขไป มันรั่วตรงจุดนี้เราก็ถอดออกเอาไปเชื่อมเอาไปอาร์กอน ตรงไหนที่เขาทำ ร้านอาจจะเป็นร้านทำท่อไอเสียรถยนต์ ทำท่อนะเขาจะเป็นสแตนเลสเขาอาจจะมีเครื่องอาร์กอนมีเครื่องเชื่อมอยู่ ดังนั้นเราก็ไปตรงนั้น หรือเข้าไปใน Google เราก็ไป search ดูว่าตรงไหนเป็นร้านเชื่อมทำเชื่อมสแตนเลสเหล็กหล่อทองเหลือง ทองแดงอย่างเงี้ยเราก็ไปร้านนั้น เขาก็จะจัดการเชื่อมให้เราได้ ในเบื้องต้นเราจะได้ประหยัดในเรื่องเงินของเรานะครับ ดังนั้นดังนี้แหละดังที่ปรีชาพาทำและก็ช่างของปรีชาพาทำนะครับ แกะง่ายๆนะครับ เทคนิคถ่ายรูปเก็บไว้ เราจะได้รู้ว่าตรงไหนอยู่ตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนอย่างนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามและให้กำลังใจกันเสมอมานะครับ ผมก็เป็นช่องเล็กๆครับผมผู้ติดตามก็พันกว่า แต่ทำด้วยใจไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ขอให้มีผู้ดูผู้เรียนรู้และก็ศึกษากันไปนะครับ ส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าก็ว่ากันใหม่เด้อสวัสดีครับผม